เหี้ยมันยากเลยปะวะ
ต้องใช้แรง
ไอ้เหี้ยด่านแม่งยากสัตว์ จะไม่ไหวด่านแล้วแม่งก็ยากเกิน
ไอ้สัส
มีด่านง่ายๆไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ มึงลุกช้าเหรอมึงลุกช้าเหรอ
เป็นกูสินะ แม่งหิ้วปีกกูเป็นมวยปั้มเลยอะ
ลุก ทำไมนิ่งนะทำไมเขานิ่งนะ
ไม่ด่านนี้ ดูดีอยู่อ่ะ
โอ้ย
ไอ้กูช่วย
กูยกมันไม่ได้ว่ะ เออเราต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ไปจะมาช่วยจะมา
เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน
เออ
เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ปล่อยกู
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ปล่อยกูปล่อยกู
ไม่ อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหน
ยกยกยก
เฮ้ยมันจะเกาะพื้นดิ
เฮ้ยด่านนี้แม่งล้ำว่ะ
เอ้ยเปิดไฟว่ะ เอากดผิด
อ๋อมันต้องใส่เกียร์
เฮ้ยมันปั๊มทองว่ะ
นี่มึงต้องเอาทองใส่นี่วะ
เอา ทองไปหลอมหรือเปล่า
เออทองมาหลอมหลอมตรงไหนวะ กดปุ่มนี้เปล่าวะอ๋อใช่
โอเค
เฮ้ยทำไมเราไม่เข้าไปข้างในวะ
มึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไร
โอเคได้เฟืองมาแล้ว
ไปทีดิไปทีดิ
เอาอย่าขวางกันมาเนี่ย
easy อ่ะด่านเนี้ยโอ้
แฮมช่วยหน่อยกูอยากเอาวิทยุลงมาว่ะ มานี่มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่
ไอ้มันเอาวิทยุมาจริงว่ะ
แฮมเอาไปหลอม
เอาไปลองอาจจะได้เพชรเลยนะเว้ย
เฮียไม่ไปว่ะ
กด
มึงอยากไปเหรอมึงอยากไปเหรอ
เออกูอยากไป กูพร้อมแล้ว
เฮียมันไม่ให้ไปว่ะมันบอกว่าทองมันไม่ได้ตกเอาวิทยุออกมาก่อน เอ้ยได้แล้ว แฮมเข้าไปแฮมเข้าไป เออ
พร้อมแล้วนอน เจอกันไอ้เหี้ยกูโดนบท
วะ
เอ้ย
ไงวะ
เอาวิทยุยังอยู่
ไอ้เหี้ยเอากูไปยังอยู่วะเนี่ย
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง กูแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกว่ะ วิวก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ไอ้เหี้ยน็อตแม่ง ผสมแร่คนเดียวเลยว่ะ
ไปแล้วกู
เออแต่ว่ามัน
เดี๋ยวผสมอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเนี่ยเค
เดี๋ยว
อุ้ย
เสียงเหี้ยเหมือนอะไรระเบิด
กูกดผิดเองกูขอโทษ ไปกดที่อะไรไม่รู้ตุ่ม
จริงไหมเนี่ย
จริง เนี่ยแต่ว่าอีกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าแม่งคืออะไรอ่ะ
เราต้องคราฟอันนี้ใช่ป่ะ
อ๋อกูรู้แล้วเนี่ยพวกมึงดูนี่ก่อนเนี่ยมันมีสามด่าน
มันมีสัญลักษณ์ให้ไปเอาเหรอ
เออแยกกันไปเอาคนละด่านไปมันมีสามด่านเลย
จัดให้จัดให้โอ้ยกูแบนแล้ว
ครับไหมครับ มึงไปเอาอีกประตูหนึ่งเหรอกูไปเอาอีกประตูหนึ่ง
ประตูไหนวะ
นี่มัน
เนี่ยมึงดูเด็กข้างๆประตูมันมีวัตถุดิบ
เกม
อ๋อมันบอกอยู่มันบอกรูปร่างอยู่ใช่ไหม
มัน เป็นเกมฟอลกายไปแล้วน็อตเนี่ยด่านตรงนี้กู
ใช่ใช่ เหรอ
ไอ้เหี้ยกูอยากชอบไอ้กดตูมเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีใครเปลี่ยนด่านกับกูไหมวะ
เฮ้ยเปิดไฟว่ะ
วู้ ไอ้เหี้ยถ้าไปคนละด่านกันเวลา save ก็ save คนละด่านอยู่วะ
มันมีสะพานแล้วว่ะกูสร้างสะพานมาอะไรก็มาก็ไม่รู้ วุบ วุบ โอ้เช็ดเค ดันอย่างโหดทางนี้
ไอ้เหี้ยกูตกกูขอโทษพวกมึง โอ้โหแม่งเกิดตรงกลางเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ด่านอย่างโหดปีนแบบ3ต่อ
ของกูแม่งเป็นวงล้ออ่ะต้องแบบต้องใช้แรงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยากเลยปะวะ ว่าเราร่วมใจกันทีละด่านดีกว่า
กูจะถึงปลายทางแล้ว
ของกูไปคนเดียวได้นะ
กูเอ้ยกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว กูได้มาแล้ว
ไอ้หลอมเลยหลอมเลย
เอาทองออกมา โอเคหล่อมานี่ตรงนี้
อ้า
ทำไมร้องงั้น
ตกอะดิตกจากที่สูง
อ่า ไอ้เหี้ยด่าแม่งยากสัตว์ โอ้ตัวกูเข้าตัวผิดเลย
ทำ ไมวาร์ปกลับมาที่เดิมอีกแล้ว เอ้ย
โอ้ยกูอยากชอบด่านนี้เลยว่ะไอ้เหี้ย
สนุกใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยที่มันต้องจับหมุนหมุนอ่ะ แล้วมันก็ลอยไปอ่ะ
ไม่ ไหนกูไปด่านของแฮมกันแฮมกูฝากจัดการด่านนั้นด้วย
กูออกขวาให้ กูออกขวาให้
โอ้กูอยากชอบเลยสัตว์ไอ้ที่มันจับแล้วมันก็จะหมุนอ่ะ
เออหมดเลย นี่เราเวียง สรุปไอ้สวิตช์เนี่ยคือสวิตช์เริ่มเกมเหรอวะที่แม่งกดแล้วตุ้ม
ไม่มันแค่เปิดไฟเฉย โอ้ยเลยเหี้ยโอ้โหมันกูไม่ ละไม่ละ
โอ้ยเชี่ย
ด่านขวาก็เถื่อนเหมือนกัน
อ๋อ อารมณ์นี่เลยว่ะฟอร์กายอะ
เกมมันเนี่ยเกมที่มันคนญี่ปุ่นทำอ่ะ เกมอะไรวะ
เย็ดกันไหมฉันรักเธอฮะ
นี่อะไรวะ
The fuck ไม่รู้หรอกไปก่อนละทีนี้ ไปทางไหนเนี่ย
ให้คาวบอยใช่ไหมไอแฮมเป็นไง
กูกลับมาอยู่ด่านเกมไอ้แล้ว ยังไม่ไหวด่านแล้วแม่งก็ยากเกิน
<laughs> ใช่
มีด่านง่ายๆไปเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปไหม
ไป
กูทำประตูให้แล้วอะแฮมอยู่ทางเข้าข้างหน้าเลยอะขึ้นมาได้เลย โอ้ยเยี่ยสูงซาด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูโดนหนีบ
อ้าวไอ้ลงมาแล้วนี่อ๋อบ๊ายบายเจอกันเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วกูจะ
มันบักไอ้มันมีบันไดที่กูไปเปิดไว้ให้แฮมกูเห็นมึงแล้วไหนวะ
กูอยู่ข้างบนเนี่ยกูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
เนี่ยมึงเห็นเกียร์ไหมเกียร์ที่มันหมุนขึ้นอ่ะ
เออ
เออมึงไปเกาะมันขึ้นมาเรื่อยๆอะ
จริงไหมเนี่ยต้องทำท่านี่หรอกูไม่จะเชื่อเลย
จริงโอ้กูไต่มาจนแบบกูเจอไอ้ที่จะหลอมมันเนี่ย มันเป็นด่านสุดท้าย
เอ๊ก่อนแล้วก่อนแล้ว
จะถึงแล้ววะ
ตอนนี้กูอยู่ตรงลูกตุ้มเนี่ย
ถึงแล้ววะ จะถึงแล้ววะ ว้าจะเป็นยา ไม่ไปละ
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เอาโอเคกูจะไปอีกทางหนึ่ง
เออเออไปด่านสุดท้ายเลย โอ้ยด่านนี้ easy ว่ะเปิดไอ้เหี้ยนั่นได้ก็จบแล้ว
ไม่สู่ความเว้งว้างไกลพง โอ๊ยแฮม โอ๊ย ไม่มึง โอ้
มอง
โอ้ยเออ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งลูกบอลกูว่ามันยากตรงไอ้ลูกบอลเนี่ยแหละ
ใช่ลูกบอลมันกัดมุมยาก
โอ้
มันต่อไอ้ได้ไงวะเนี่ย
ถึงพอดีเลย
โอ
อือซะ
้
อือซะ อือซะ กูเลย <laughs>
มาพวกมึงนี่
เออ
ไม่ต้องกระโดดอีกต่อไป
โอ้ยมีบันไดแล้วเหรอ
เออกูมาถึงบันไดแล้วสรุปอ่ะมึงต้องไอ้นี่เว้ยมึงต้องหย่อนตัวเองไปโดนนั่นอ่ะไอ้โดนแต่ตอนสุดท้ายอ่ะ ไอ้มึงมาทางนี้ดิ
ฮะ ไหน
เนี่ยมึงเห็นบันไดไหมเนี่ย
เออเออ
ไอ้เหี้ย
เออแล้วง่ายขึ้นเยอะเลยสัตว์ อย่าว่ามันไม่หยอดไปให้โทษแต่เนี่ยนั่นน่ะ
เออใช่มันถึงจะมาโผล่ตรงนี้ไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอันนี้คือเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันหยิบอันนี้นี่ว่า แล้วกดเราได้เลยวะ
就是
มัน
就是
อ๋อ
ต้องมาโดนเราเองวะวะ
นี่ไงไปหยิบแล้วไงไอ้ก้อนเหลืองๆอะเนาะ
อ๋อ มึง control มาขวาดิ นั่นแหละ
กูลงมาแล้ว
เออกดจับแมว ไอ้คันโยกขวาสุดอะเลื่อนลงไป
จับ
เอามานี่บ้ากองไฟอะคิดว่านะ
โอ้โหอ่อนแอมากๆบอกเลย
เลื่อน ขวา
ใครเลื่อนขึ้นวะไอ้เหี้ย
แอมมาเปล่า
เลยเลย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ไอ้เลื่อนเลย แขนอ่อนแรงไหลสัตว์เลื่อนซ้ายดิเดินไปข้างหน้าทำไม
เอาละ
มึงไม่เห็นคันโยกไอ้เดี๋ยวมันซ้ายกับขวา
เหี้ยโยกบนล่างเฉยเลย
เออไม่งตัวไปข้างหน้า นี่อันนี้เลื่อนมา
หน้าหน่อยหน้าหน่อยหน้าหน่อย
ไอ้เหี้ยโจ
อ้าว
ไอ้สัสมึงเลื่อนเลยมึงเลื่อนเลย
เดี๋ยวมันไม่ตรง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดใหม่เกิดใหม่หลบกันหลบกันไอ้เลื่อนหลบ อ้าว
ซ้ายหน่อยไอ้
กูไปแชร์อยู่สวยหย่อนเลย
แป๊บนึง
ไอ้หยุดไอ้หยุด
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงจะขยับทำไมเนี่ยกูจะกดเนี่ย
มันยังไม่ถึงเลยไง
มันถึงแล้วเมื่อกี้
เออ ทำไมต้องมองหน้าเลยเรื่อง
เหี้ย
อ้าวแล้วมึงจับแขนกูทำไมซ้ายอีกซ้ายอีกพอพอพอเลื่อนเลื่อนลงมาเลยเลื่อนลงมาเลย
ปล่อยนะปล่อยนะไอ้พอไอ้พอ
พอพอพอ สวยเป๊ะ
เย
ไหน
ไอ้
้
ดีสุด
เหี้ยเอ้ยกว่าจะได้
อ๋อนี่ไงได้แล้วลูกบอลแห่งความตายเหี้ย
ไป
นะไหนเนี่ยนะแค่เนี้ยนะ
เออ
เล็กๆเนี่ยนะ เหี้ย
เออมึงจะมาแย่งกูทำไมไอ้เอาลงไปดิ ไอ้ ทำมาตั้งนานมึงจะ
มันต้องลงไปพร้อมกูเนี่ยกูอยากรู้ว่ะถ้าทำมันตกก็เป็นไงวะ
ไอ้ไอ้
เอ้ย เกือบไปแล้วนะพวกมึง
อ๋อมันทำหัวใหม่
อ๋อ
คือภารกิจมันจบไปแล้วไง
กลับบ้านดีๆเถอะเฮ้ยแมปนี้ easy อยู่อะไอ้เหี้ย
นี่
เหี้ยมันยากเลยปะวะ
ต้องใช้แรง
ไอ้เหี้ยด่านแม่งยากสัตว์
<laughs>
จะไม่ไหวด่านแล้วแม่งก็ยากเกิน
ไอ้สัส
มีด่านง่ายๆไปเนี่ยไอ้เหี้ย
แฮมกูอยากลองโดนบีบอัดว่ะ
ขึ้นไปเลยไอ้
ไปมึงเข้าไปพร้อมวัตถุอะ เออว่ะยังไม่ทำให้มันเป็นไอ้นี่เลย
อย่าเพิ่งกูจะไปด้วยมันหนีบมือกู
<laughs>
<laughs>
นี่ขึ้นไปแล้ว
ผิดแผนเลยอ่ะ แล้วกู
เนี่ยไอ้มึงก็มานี่ไงอันใหญ่เนี่ยไปเข้าไปสองคนเลยก็ได้นะ
ทำงานยังเนี่ย
เอ้าทำไมแบบไอ้ไม่ขึ้นไปวะ
มันทำงานยังเนี่ย
ทำงานแล้วทำงานแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาแล้วโอ้ นี่มันกระจูทองคำ เฮ้ยอ้าว
อุ้ย
นะ
วัด
ต้องกระแทกอีกหรือเปล่า
แต่เรื่อง
อ๋อ
อ๋อนี่ไงพื้นนี่ไง
โอ้มีทางลับอีกเหรอเนี่ย
เหี้ยแล้ว
คุณนึกว่าแบบ easy
เอ้ ย
โอ้นี่ไงทางผ่านด่านโอ้ย
ไอ้เหี้ยเห็นเกลือเห็น
จบเกม
มีให้เล่นต่อครับจบเกมก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยพวกมึงไปด้านนั้นสักคนเด มันกู ไม่รู้รหัสว่ะมันต้องมีรหัส
เชโด
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นครับ
แล้วก็
ไอ้ทรงตัวไอ้อย่ามาด้านนี้
เอาเหรอ
ไปด้านโน้น ปริศนามันอยู่ด้านโน้นอ่ะ
เอากูไปผิดทาง
นะแฮมอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอย่าไม่ใช่ด้านนี้ มึงต้องไปเอาปริศนาจากด้านโน้นก่อนนะ
เออ
ไปด้านโน้นเลยโดดไม่ได้นะ
มาแล้ว
สวย
ใช่เหรอ อ๋อมันมองเห็นจากทางนี้
เฮ้ยกดไปอ๋อมี ปริศนาขึ้นเออกด
วงกลม ไอ้เหี้ยกูจะเลื่อนได้
ไอ้มึงเลื่อนอ๋อมึงต้องเลื่อนนะตรง
เออแล้วสับสวิตช์ เฮ้ยโจทย์มาเลยก็ได้กูรู้แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรมาเลยมาเลยไอ้
ได้ยังเนี่ย
Yeah let's go
อะไรอีกเนี่ย
แล้วกดเออ
อุ๊ย
ไอ้อย่าบังกู ไปไงวะมันต้องเกาะไอ้เหี้ยนั่นไปเหรอวะไอ้มันต้องเกาะไอ้เหี้ยนั่นไป
อะไร
เออ ไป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  คนละด้านเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ทัน
เออ เรากำลังจะโดนปั๊มตาย เซฟ
เอ้า ปุ่มอะไรนะน่ากดจัง
<laughs> เห็นปุ่มไม่ได้สัตว์ ปุ่มอะไรนะ
กดสิ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่ออกว่ะ
กดใหม่ เออ
ไอ้เหี้ย
อ๋อกดปุ๊บไหม
คือ เอาออกปุ๊บพอมันสีฟ้าปุ๊บมันจะลอยเลยอะ
อ๋ออ๋อแสดงว่าเราต้องรีบเคลื่อนย้ายมันนี้อะ มึงเห็นไหมว่ามันต้องไปทำแบบไปเอาของจากข้างบนอ่ะ ถ้างั้นเอา object ก่อนไอ้เดี๋ยวกู แฮมขนมาตรงนี้ให้เป็นทางโดดบักไอ้ เนี่ยให้เป็นทางบักไอ้เหยียบขึ้นไปอ่ะ
อ๋อมันเย็นนะดิมันเย็น
กดใหม่กดใหม่ไอ้ปีนขึ้นไปเลยเดี๋ยวพวกกูเลื่อนให้
จะเลื่อนมาทันไหมเนี่ย
ไอ้ห้ามเลื่อนมา อ้าวไม่ทันเอาใหม่
ฮึส ฮึ ฮึ
โดดโดดเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ได้แล้วตัวโดดต่อเห็นไหม
อ้าวเออว่ะ
มาให้คาร์บอยเองไอ้สอง
เอ้ยกล่องนี้เปิดว่ะ
นี่ทางนี้
โอ้โอเค ไก่หายเลยอ่ะ
ยก ต้องยกกล่องมาให้ไวที่สุดอะ
ไอ้เดี๋ยวมึงกดอ่ะเดี๋ยวกูยกให้อ่ะ มันไม่ทันอย่างนี้ไม่ทัน
อุ้ย
มันไม่ทันไอ้
Run run bitch run
run run run
ซ้าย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  ตรงนั้นมัน
ขึ้นอีก
กระโดด ไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียว โอเคโอเคลงไปลงไป ตรงนี้นะตรงนี้นะ โอเคสวยงาม ไอ้แม่งโกงเหี้ยได้เฉยเอาจัด
ได้อยู่อ่ะนี่
เอาอีกกล่องช่วยไหมน็อตจะได้เอาตรงนั้นได้
เดี๋ยวเอามาเลยเฮ้ยแต่ว่ามันมีกล่องใหม่มาปะ
ว่าเอากล่องไว้ตรงสามอันนี้ได้ป่ะ จะเอากล่องเขาได้เหรอ
เอากล่องไปหลอมได้เหรอวะ
โอ้นี่ไงมันทับตรงนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าบอกนะว่าไอ้ที่ปีนอ่ะคือแม่ง ที่ปีนกับที่หลอมอะคือไม่ใช่ไอ้เหี้ย
วางพื้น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 
เหยียบมาเหยียบมา
ไอ้สัตว์เอ้ย เอาถือดิเอาถือ
ไอ้ปล่อยปล่อย
มึงก็มาขวางกูทำไมเนี่ย ไอ้เชี่ยน็อต
เออ
จะเอาหัวไว้ขวางทำไม
แล้วเอาตัวออกไป
นี่กูจะทำอย่างนี้มึงเอามาจับมาเลยขวางอยู่
ช่วยกลัวอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย นั่นไงคือไอ้ที่เอามาหลอกมาแม่งผิดจุดมุ่งหมายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนหลอก
เราโดนหลอก
อย่าบอกแล้วว่าโดนหลอกไอ้เหี้ย
เออไม่งั้นไม่ขึ้นหรอกว่าเราโดนไล่ออกใช่ไหม
ไม่เราทำทุกอย่างเพื่ออันนี้ไงหลอมวิทยุ
นี่เหรอทางออก
บายบายแฮม
เฮ้ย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 
เออไปด้วย
เดี๋ยว มันไม่ขึ้นตัว
โดดเข้าวาร์ป
ไอ้เหี้ยมันมีหัวด้วยวะ
โดดเข้าวาร์ป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา พอแล้วไอ้ปล่อยกูไอ้สัตว์ไอ้ปล่อยกู
โอ้ยโดนหนีบ
มา
เย่ชนะแล้วด่านนี้ easy ว่ะ ถ้าไม่โดนหลอกอะ
เหี้ยโดนหลอกหนักเลยสัตว์
ยังไม่โดดเข้าวาร์ปกันวะ
อ้าว กูรู้ว่าจะรอขึ้นมา
ไม่เข้าไปเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเสียเวลาที่หาย
เสียเวลาไปหยิบไอ้
กูว่าอยู่ก็ของมันก็คือข้างในมันเป็นเหวเว้ย
เออแม่งโดนหลอกไอ้เหี้ยเฮ้ย map นี้ easy ว่ะ